MUT ปล่อยภาพแอนชิลีต่อยมวย ทำแฟนนางงามไม่พอใจ จวกสนั่นทำไมไม่เช็คดีๆ จากที่ก่อนหน้านี้แฟนนางงามชาวไทยได้เห็นต้นแบบของชุดประจำชาติ ที่จะให้แอนชิลีสกอตเคมิสสวมใส่เพื่อโชว์ให้สายตาชาวโลกตะลึงกันแล้ว ซึ่งตอนนี้ทางกองประกวดคาดว่าจะจัดการประณีตชุดนางคาดให้สวยสมจักรวาลเพื่อให้ทันการประกวด Miss Universe 2021 ครั้งที่ 70 ที่เมืองเอลัดในต้นเดือนธันวาคม 2564 โดยทางเพจ MUT ก็ได้โพสต์ภาพของแอนชิลี Miss Universe Thailand 2021 พร้อมทั้งระบุข้อความว่า Why not take a selfie and Anchilee Scott Kemmis Thailand During her Muay Thai practicing at RSM Academy พร้อมทั้งระบุภาษาไทยประกอบว่าแอนชิลีสาวสวยทรงพลังที่ตอนนี้กลายเป็นเจ้าของไวรัลแนะนำตัวบนเวทีจักรวาลใครต่อใครพากันอัดคลิปแนะนำตัวตามเธอจนเป็นกระแสไปทั้งประเทศ ทีมงานได้เก็บภาพบรรยากาศการซ้อมมวยของแอนชิลีที่ RSM Academy ถนนสุขุมวิทแขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครมาให้แฟนๆได้รับชม ซึ่งหลังจากที่ภาพดังกล่าวได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์แล้ว ก็มีแฟนๆนางงามเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย นอกจากความคิดเห็นที่ชื่นชมในตัวสาวงามวัย 22 ปีคนนี้แล้ว ยังมีแฟนนางงามบางส่วนที่ออกมาติงกับรูปซ้อมมวยที่กองประกวดปล่อยออกมา เนื่องจากบางคนมองว่าอยากให้เช็ครูปน้องก่อนลงนิดนึงก็ดีนะครับ เข้าใจว่าเรียว แต่เช็คหน่อยก็ดี บางคนก็บอกว่าพุงปริ้นครับ บางก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าพุงแบบสุด ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นเพราะชุดออกกำลังกายที่มีส่วนทำให้แอนชิลีพุงออก เพราะชุดมีความรัดรูป อย่างไรก็ตามแม้ชาวเน็ตจะเข้ามาติงเรื่องภาพดังกล่าว ทว่าทางเพจ Miss Universe Thailand ก็ไม่ได้ตอบโต้แต่อย่างใด อีกทั้งแฟนนางงามคนอื่นๆ ต่างเข้ามาให้กำลังใจแอนชิลีกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลายคนมั่นใจว่าแอนชิลีจะมีความพร้อมทุกอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ